สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็น4x2 นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายคันนี้จะอยู่ที่ 1,724,000 บาทนะคะ แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกบวกสีเพิ่มขึ้นมาอีก 12,000 บาทนะคะสำหรับเจ้าตัว Everest สีขาวมุกคันนี้นะคะ ตัว Everest คันนี้นะคะ ตกแต่งมาพร้อมกับชุดแต่งVictorกันเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ เลือกตกแต่งแบบหล่อกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่า Everest คันนี้ได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากตัวฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกอักษรอะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีดำนะคะ ติดตรงฝากระโปรงหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับไฟหรี่แบบ LED 3 ดวงกันเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ มาพร้อมกับ ไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไฟ C Cam นะคะ ตัวนี้วิ่งมาแต่ไกลก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นของ Everest นะคะเพราะเป็น signature ของเจ้าตัว Ford ของเราเลยนะคะ พร้อมติดตั้งครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เป็นชุดแต่งของVictorนะคะ ครอบเข้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวมุกนะคะทำให้รถดูมีมิติดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะคะ ตัดขอบด้วยสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีตะขอรากจูงมาให้นะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ถอยมาให้กับลูกค้าเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้กับลูกค้านะคะ กล้องหน้ารถมีมาให้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้หล่อขนาดไหนนะคะ เริ่มจากตัวด้านข้างเลยนะคะ คิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขนาด 3 นิ้วล้อแม็กอัลลอยนะคะ เป็น ล้อแม็ก two-tone นะคะ ตัวนี้ขนาดล้อแม็กของเขานะคะ จะขนาด 20 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 25/5 R20 นะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ระบบเบรกเป็นแบบ ABS นะคะ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ตัวนี้แล้วก็ แก้มข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo นะคะบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะ ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคัน ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED นะคะ ตรงกระจกมีสัญญาณเตือนความปลอดภัยนะคะ เวลาลูกค้ามีรถอยู่ด้านข้างนะคะเป็นสัญญาณเตือนจุดอับมาให้กับลูกค้านะคะ ไฟส่องสว่างด้านข้างมีมาให้นะคะ ตัวนี้มือเปิดขนาดใหญ่พร้อมกับระบบกุญแจ smart key นะคะ พร้อมกับเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้ หลังคาหล่อๆกันเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมกับ wrap หลังคาเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อย กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์คำว่าไทเทเนียมด้านข้างเป็นโครเมียมนะคะ บันไดข้างขนาดใหญ่พร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้จะหล่อขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะสปอยเลอร์หลังบวกกับไฟเบรกแบบ LED ดวงที่ 3 นะคะ อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ฟิล์มด้านหลังติดให้ที่ปัดน้ำฝนโลโก้ Ford ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็น signature ของ Ford เลยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED กันไปเลยนะคะ พร้อมกับติดตั้งครอบไฟท้ายเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้แล้วก็ กล้องส่องถอยนะคะ พร้อมกับอักษรอะคริลิกตรงกลาง เอเวอเรสต์เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้กล้องส่องถอยนะคะ จะทำงานพร้อมกับเส้นกะระยะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็แม่นยำนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายของเขานะคะ สามารถเปิดได้ หลายวิธีเลยนะคะ เปิดจากรีโมทก็ได้เท้าเตะคลิกด้านล่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเปิดจากด้านท้ายตรงนี้ก็ได้นะคะ สามารถเปิดใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะสำหรับลูกค้า ท่านไหนนะคะ ตัวนี้สนใจเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ลืมบอกไปค่ะ มีสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตชุด Victor นะคะ แบบหล่อๆกันเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมท่อคู่เลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุด Victor นะคะ ตัวนี้เสริมหล่อกันไปเลยนะคะ ขับแบบ ใครๆก็อิจฉากันไปเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับ ตัวเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ เรามีรถส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เพียงทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ กับทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ เรามีชุดแต่งมีโปรโมชั่นดีๆ ดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้านะคะ ทักมาสอบถามหน่อยได้เลยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยหน่อยฝากเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ลูกค้าต่างจังหวัดซื้อรถได้อย่างง่ายดายนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้กับลูกค้าอีกเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ